สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ 11 ธันวาคม 2565 ช่วงบ่ายๆนะครับ นำข่าวของกระทรวงการคลังมาเล่าให้ฟังครับมีการประกาศผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐครั้งสุดท้าย ไปเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 21 ล้านคนเศษๆนะครับ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบทั้งสิ้น 19 ล้านคน เศษๆนะครับ ทีนี้ ทำยังไงต่อคนที่ผ่านทั้ง 19 ล้านคนนี่ จะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาครับกระทรวงการคลังได้ขึ้นข่าวทางเว็บไซต์ข่าว กระทรวงการคลังนะครับ พาดหัวข้อข่าวว่าการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ครั้งสุดท้าย รายละเอียดครับ นายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าวันศุกร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2565 เป็นการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนของโครงการเป็นครั้งสุดท้าย โดยเป็นข้อมูลผู้ลงทะเบียน และมีการแก้ไขข้อมูลในระหว่างวันที่ 5 กันยายนถึง 17 พฤศจิกายน 65 ซึ่งผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ .mof.go.th หรือ เว็บไซต์ welfare.mof.go.th เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ให้สามารถตรวจสถานะการลงทะเบียนได้ ทั้งนี้ พบว่า ผู้ที่ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว มีจำนวนทั้งสิ้น 21,016,770 รายครับ และเมื่อตรวจสอบ ข้อมูลกับกรมการปกครองแล้วพบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองจำนวนทั้งสิ้น 19,630,347 รายคิดเป็นร้อยละ 93.40 ของผู้ลงทะเบียนที่มีข้อมูลครบถ้วน โดยผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวเมื่อตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน จะพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะแสดงข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครองมีจำนวนทั้งสิ้น 1,386,423 รายคิดเป็นร้อยละ 6.60 ของผู้ลงทะเบียนที่มีข้อมูล ครบถ้วนแล้วซึ่งปัจจุบันได้สิ้นสุดระยะเวลาการแก้ไขข้อมูลแล้ว โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึง 30 ตุลาคม 2515 มีผู้สนใจเข้าร่วมลงทะเบียน โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 จำนวนทั้งสิ้น 22,295,183 ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ 9,660,640 ราย และลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนจำนวนทั้งสิ้น 12,634,543 ราย ข้อมูลณ 18 พฤศจิกายน 65 เวลา 23 นาฬิกา โดยจังหวัดที่มีผู้ลงทะเบียนสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ นครราชสีมา อุบลราชธานี กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น และศรีสะเกษ ทั้งนี้พบว่าสัดส่วนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเป็นเพศหญิงร้อยละ 55.15 เพศชายร้อยละ 44.85 ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุระหว่าง 36-69 ปี คิดเป็นร้อยละ 62.78 ของผู้ลงทะเบียนทั้งหมด นอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวย้ำว่าผู้ลงทะเบียนกลุ่มที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ จะถูกส่งข้อมูลไปตรวจสอบคุณสมบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติให้ทราบต่อไปในช่วงมกราคม 2566 โดยผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการ ตรวจสอบคุณสมบัติ ได้ผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mo.go.th หรือ welfare.mof.go.th ทั้งหมดก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการลงทะเบียน สวัสดิการแห่งรัฐที่นำมาเล่ากับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ ก็พอสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือมีผู้ลงทะเบียนทั้งหมดประมาณ 22 ล้านคน แล้วก็ ตรวจสอบข้อมูลกับ กรมการปกครองแล้วข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง ตรวจสอบ ข้อมูลถูกต้องใน 21 ล้าน ลงทะเบียน 21 ล้านนะครับ แล้วก็ผ่าน สถานะสมบูรณ์ 19 ล้านคนเศษๆนะครับ ซึ่ง 19 ล้านคนเศษๆนี้ ขณะนี้กระทรวงการคลังกำลังส่งรายชื่อทั้ง 19 ล้านคน เศษๆนะครับ 19 ล้าน6แสนกว่าคนในตรวจสอบคุณสมบัติ ให้ครบทุกข้อตามเกณฑ์นะครับ ถ้าใครผ่านเกณฑ์ผ่านคุณสมบัติก็จะได้รับสิทธิ์ต่อไป ซึ่งทางกระทรวงการคลังก็จะประกาศผลทางเว็บไซต์ นะครับ ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะสมบูรณ์อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็รอตรวจผลทางเว็บไซต์ ในเดือนมกราคม 2566 ถ้าตรวจผลทางเว็บไซต์แล้วปรากฏว่าท่านผ่านคุณสมบัติได้รับสิทธิ์ก็จะได้ ยืนยันตัวตน ใช้สิทธิ์ต่อไปครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนสถานะไม่สมบูรณ์ก็ ไม่ได้ถูกส่งชื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติก็เสมือนไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ รายละเอียดท่านสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราจะแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ อันนั้นเป็นการตรวจว่าสถานะลงทะเบียนเป็นการตรวจว่าสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ส่วน ในเดือนมกราคม จึงจะเป็นการตรวจ คุณสมบัติว่าได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ได้รับรอตรวจผลอีกครั้งมกราคม 66 ครับส่วนจะเป็นวันใดจะนำข่าวมาแจ้งอีกครั้งครับ สวัสดีครับ